ก็สวัสดีนะครับสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะครับ วันนี้เป็น EP ที่ 8 แล้ว ก็ชมเชยนะครับสำหรับนักเรียนที่ปฏิบัติงานได้อย่างต่อเนื่องนะครับไม่ได้ขาดเลย เพราะว่าป.6 เนี่ยคุณครูก็ไม่ได้ให้อะไรเยอะแยะนะครับ ก็มีการดูบ้างเก็บโค้ดบ้าง มีการปฏิบัติบ้างก็ 2-3 ชิ้น ครับบางคนก็ยังไม่ได้ส่งงานมาเลยโบยาวเลยนะครับ หรือ เข้ามาแล้วแล้วก็ไม่ได้ส่งงานหรือยังไม่ได้เข้ามาก็จัดการนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราจะมาถึงครึ่งทางแล้วนะครับจะถึงครึ่งทางแล้วขยันส่งงานนะครับ อย่าให้ผู้ปกครองต้องหนักใจนะดูแลตัวเอง ส่วนใคร ตามงานมาแล้วตรงนี้ก็ขอชมเชยนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันเราจะเรียนในเรื่องอะไร วันนี้นะครับเราจะเรียนในเรื่องของขนาดและสัดส่วน จะมีลักษณะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันครับ สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นสื่อจาก DLTV ในเรื่องของขนาดและสัดส่วนนะครับครูผู้สอนก็คือคุณครูธินกรปิ่นทองและคุณครูวรัญญาเฟื่องชูนุชนะครับก็ขอขอบพระคุณสำหรับสื่อชิ้นนี้นะครับที่ทำให้คุณครูมีไว้สอนกันทั่วประเทศนะครับ ในเรื่องของสัดส่วนนะเวลาเราทำงานศิลปะเนี่ยสัดส่วนก็จะมีเรื่องของความสำคัญไม่ว่าสัดส่วนของร่างกายนะครับที่เขาเรียกแบบอนาโตมีที่นักเรียนเห็นอยู่ในภาพนะครับคือลักษณะของสัดส่วน การแบ่งส่วนให้สมดุลกันตามความเป็นจริง ครับ ในการจัดขนาดของภาพเนี่ยก็คืออะไรคือการเขียนภาพให้ได้มีขนาดที่เหมาะสมกับอะไร เหมาะสมกับหน้ากระดาษสัดส่วนของกระดาษหรือสิ่งที่เราเป็นพื้นผิวที่เราวาดลงไปนะครับเพราะว่ามันจะมีความสำคัญในเรื่องของความสัมพันธ์ ในเรื่องของขนาดที่เล็กเกินไปหรือใหญ่เกินไปเพราะว่างานศิลปะเล็กไปก็ไม่ดีใหญ่ไปก็ไม่ได้ ต้องให้มันเกิดความพอเหมาะของงาน นั่นคือการจัดวางไม่ว่าจะเป็นกรอบในส่วนของกระดาษหรือเป็นกรอบที่เราจะนำมาวาดก็ตามนะครับ ในเรื่องของการจัดภาพก็จะมี2วิธีที่ใช้กันบ่อยไม่ว่าจะเป็นงานวาดศิลปะหรือว่าจะเป็นการถ่ายรูปนะครับการใช้ลักษณะนี้ก็คือแบบที่1คือเรื่องก็ในเรื่องของ กฎ3ส่วนครับก็จะเห็นจากภาพก็คือจากกรอบรูปเนี่ย1ภาพเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็น3ส่วนส่วนที่1ก็คือในเรื่องของท้องฟ้าส่วนที่2ก็คือพื้นดินและส่วนที่3ในเรื่องของพื้นน้ำถ้าใครประเภทในวาดในเรื่องของทิวทัศน์เนี่ยสามารถนำหลักการกฎ3ส่วนเนี่ยไปใช้ได้เลยนะครับก็จะทำให้งานของเราเนี่ยเกิดความน่าสนใจดูตำแหน่งที่วางได้ค่อนข้างเหมาะสมลงตัว นะ อีกหนึ่งวิธีก็คือวิธีการใช้จุดตัด9ช่องนะครับอันนี้ คุณครูก็ใช้บ่อยนะครับคุณครูเป็น อาชีพอิสระอีกอย่างหนึ่งก็เป็นช่างภาพเนี่ยครูก็จะใช้ในเรื่องของกฎ3ส่วนแล้วก็จุดตัด9ช่องนี่แหละมาใช้นะครับว่าเราจะวางตรงไหนให้พอเหมาะสังเกตเห็นว่ามันจะคล้ายๆกฎ3ส่วนเห็นไหมครับมีเส้นที่1นะครับเส้นที่1นะเส้นที่2นะครับเพียงแต่ว่ามีเส้นแนวตั้งขึ้นมาเรียนจะเห็นมีการวางจุดตัดอยู่4จุดที่เป็นสีแดงเห็นไหมครับนั่นคือตำแหน่งที่เราจะวางจุดเด่นเอาไว้ ว่าตรงไหนที่จะเหมาะนะครับบางคนแบบเจาะจงไปตรงกลางถามว่าผิดไหมก็ไม่ผิดหรือจะเป็นมุมเกือบเยื้องซ้ายบนหรือมุมเยื้องขวาบนหรือเยื้อง ซ้ายล่างเยื้องขวาล่างเนี่ยก็ดูตามความเหมาะสมนะวิธีนี้เรียกว่าการใช้วิธีการใช้ จุดตัด9ช่องนะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับวิธีการใช้จุดตัด9ช่องก็จะเห็นว่า ภาพซ้ายก่อนนะครับที่เป็นทะเล มีเรืออยู่นะครับจะเห็นว่าตำแหน่งสำคัญตรงหัวเรือจะอยู่ที่ จุดสีแดงล่างซ้ายเห็นไหมครับจุดสีแดงล่างซ้าย นะมันจะจุดตัดจะพอดีนั่นคือตำแหน่งที่เราวางแล้วก็กินเข้าไปตรงกลางภาพ นี่คือการจัดแบบ ขนาดและเรื่องของสัดส่วนของภาพให้เหมาะสม ส่วนอีกทางซ้ายมือที่เป็นพระอาทิตย์ตกดินดูนะครับอันนี้ใช้ทั้ง2วิธีด้วยใช้ทั้งแบบ กด3ส่วนและก็ใช้ในเรื่องของจุดตัด9ช่องด้วยจะเห็นว่าตำแหน่งของเรือใบจะอยู่ตรงกับ จุดตัด ทางด้านซ้ายเยื้องล่างเห็นไหมครับ เห็นไหมเอ่ย จุดเด่นหรือจุดตัดเนี่ยไม่จำเป็นต้องอยู่ตรงกลางเสมอไป มันอยู่ที่ว่าตำแหน่งที่เราวางให้เหมาะสมดูแล้วมันน่าสนใจ ครับ โอเคเนาะสรุปก็คือขนาดและสัดส่วนเนี่ยเราเอาไปใช้วิธีการจัดลงไปในภาพของเรานะครับให้เกิดความเหมาะสมไม่เล็กเกินไปไม่ใหญ่เกินไปจัดวางให้สมส่วนในหน้ากระดาษนะครับโดยอาจจะใช้กฎ3ส่วนหรือการใช้จุดตัด9ช่องเข้ามาช่วยซึ่งเป็นตัวอย่างแล้วนะครับจุดเด่นบางครั้งไม่จำเป็นต้องวางกลางเสมอไปอยู่ที่ว่าตำแหน่งที่เราวางเหมาะสมหรือไม่และใช้ในเรื่องของความสมดุลที่เราเรียงไปมาถ่วง ในจุดที่เราต้องการงานก็จะเกิดความน่าสนใจแล้วก็เหมาะสมกับเนื้องานไม่ทำให้รกรุงรังนะครับก็ไปลองฝึกกันได้นะครับใช้วิธีการนี้ใช้สำหรับการถ่ายรูปก็ได้นะไม่จำเป็นต้องกล้องใหญ่กล้องจับมือถือก็ได้นะครับการจัดภาพที่ดีใครชอบถ่ายวิวใช้มือถือก็ถ่ายได้ครับถ่ายภาพบุคคลก็วางตำแหน่งให้ถูกต้อง ก็จะให้เกิดความสวยงามนะครับก็ไปลองใช้ดูได้นะครับสำหรับงานวันนี้นะครับเดี๋ยวจะมี เป็นแบบทดสอบให้นะครับ 5 ข้อ 5 คะแนนเป็น Google Form จะส่งไปให้ตามลิงก์ในวันที่เราเรียนนะครับ ก็ตั้งใจทำนะครับ แล้วอย่าลืมเก็บโค้ดที่ขึ้นไป ติ้งตังติ้งตังเนี่ยไปด้วยนะครับ เพราะใน Google Form มีให้กรอกด้วยนะครับ เก็บโค้ดไปด้วยระหว่างเรียนเนี่ย นะตามงานให้ครบนะครับ เดี๋ยวท้ายเทอมจะเหนื่อยนะ บอกไว้เลยเนาะโอเคครับ เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีนะครับ